ตายเลย สวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวขายต่อนะจ๊ะ
ครับผม
ที่จะถ่ายได้แฟนคลับเยอะถ่ายปะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
แฟนคลับคือน้องเอมป่ะพี่ น้องถ่ายรูปไหมน้องถ่ายไหม
ถ่ายรูปยังครับให้พี่เขาถ่ายให้ดีกว่าจะได้ได้โอเค
กดตรงไหนอ่ะ
ตรงกลาง
ข้างในเลยครับ
ขออีกรูปได้ไหมคะ
เนี่ย
ข้าวอร่อยไหม
อร่อยนะ
ครับ
ปีที่แล้วยืนอยู่บนเวทีเดียวกับพี่ตื่นเต้น
ที่ไหนฮะ เอ เจ็ด อ๋อเหรอเก๊กรอครับได้แค่นี้แหละสุดๆแล้ว เข้าขนจมูกเลยไหมเนี่ย นานๆมาทีครับผม ท่านบัวสดของเรานี่เอง เอาไง ไป ป้า ลง
ไปแล้วครับสวัสดีนะครับโอ้ยเรามาเก็บอะไรนะ เออต้องมาปลากันนะ เอาเอาเอา
ป้าป้าป้าไปไหน
นี่นี่นี่ นู่นนู่นนู่น
ป้า ป้ากับลุงมาครับ ลูกมาเมื่อกี้นั่ง
นู่นนู่นเฮ้ย
ด้วยด้วยไม่เชื่อเดินไปดูเดินไปดูเดินไปถ่ายรูปก่อน อันไหนรูปกล้อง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 ของที่นี่ไม่มีเหรอ
นี่กล้องที่นี่เออ
อีกทีอีกทีอ่ะเมื่อกี้ผมนั่งกินข้าวอยู่ป้าขอถ่ายไม่ดี ครับครับนะครับขอบคุณมากมากเลยครับมากครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เรียนอ่ะ
ถ่ายรูปป้าเลยมาป้าเลย
เออให้ตัวไปค่าต้นนะ
ค้าแม่ค้าน่ะ
เราจะเป็นแม่ค้าด้วยนะเอามาแล้ว
โทษทีโทษโทษ มา หนึ่งสอง อีกภาพครับ นะครับ หนึ่งสอง โอเคครับผม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเว้นก่อน ถ่ายแล้ว เอาคนคนละสังกัดกันเลย
อยากให้ช่วย
ดีดี
หนึ่งสองสาม
ระวังเสียงเข้ากล้องป่ะ โอเค ครับ ได้ โอเคได้
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณนะครับครับเจอกันเจอกันขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ ได้เดี๋ยวบอกมาโทรมา สวัสดีนะครับ แล้วเมื่อไหร่มา ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวผมบอกแล้วกันครับผมครับครับ
นี่ไม่ปรึกษาเลยอ่ะ ไม่เผื่อสักชุดนึงอ่ะ เอาไปแล้วเหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
สวัสดีครับก่อนเนอร์ ได้นี่นะครับ
แหมไม่รู้ว่า สาวที่ไหนถ่ายกับตุ้ยไว้สวยจัง
นะครับ
สวัสดีครับ
สวนยาก็ยัง ตุ้ยเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเคยร่วมกิจกรรมกันไว้นะครับครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วโอกาสหน้า ก็นึกถึงสวนยายดาเมื่อไหร่ก็มานะครับได้เลยก็เปรียบเหมือนบ้านหลังหนึ่งของตุ้ยนะครับ
กล้องใหญ่ใช่ไหมอะไรลูกกล้องใหญ่ไหม
เจอกันเจอกันครับเจอกันครับ
แฟนคลับที่นี่นะ
เอาไว้ครับ เจอกันครับครับขับรถกลับบ้านกันดีๆเนอะกลับกันดีๆกลับดีๆ
อะไรกันมี พี่พี่สวัสดีครับ
เจอกัน อร่อยป่ะอร่อยป่ะ ไม่ได้กินเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปกิน หมดแล้วดิ
ครับ
เกรงใจ